อุ้ยเจ็บมากเจ็บมากสุดยอดมีตัวดึงตัวเองอยู่
ทุกคน
อะไรมีคนดึงตัวเองอยู่
ทุกคนทุกคนอ่ะทุกคนตามก่อน
นี่อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ต้นไม้นี่มันยืน
เปลี่ยนเกาะเปลี่ยนเกาะกูเปลี่ยนเกาะกูบิ๋ม
มัน
เปลี่ยนเกาะกู
ยืนอยู่ต้นไม้นี่อยู่ในต้นไม้นี่
<laughs> รู้เปลี่ยนเกาะกูเข้าเลยเข้าเลย
แป๊บนึงดิวะกูขอเปลี่ยนกองก่อน
เร็วๆมันยืนอยู่ในต้นไม้เนี่ยเอาไปไหนแล้ววะเออ
ให้กูเปลี่ยนกองก่อนมึงใจเย็น
ที่กูบอกคือกูกำลังจะตาย
อะไรอีก
<laughs> ไม่จบอีกเหรอ
กูไม่ได้บอก
ใครพูดอีก
กู
เติมยาวางวางวางชิววางฮี
ไม่ได้บอก นอกจากมันจะยืน
ไม่มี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 กูไม่มีเอาแป๊บนึงเถอะกูไม่เอาละ
ชิว กูมีกูมี กูมี ไปค้นกระเป๋า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นอกจากมันจะยืนอ่ะ
กู โอ
โอ้ยหลัง
้ย
เออกูตายไม่ติดโล่ไอ้อ้วนหมด
กำลังจะหล่น
เออ สวยพี่เพราะว่ามันติดโล่
มันมาแล้วมาแล้ว โดนตัวอื่นยิง
บิ๋ม
โอ๊ยจะเปลี่ยนตัว
โอ้สู้ๆก่อนโต๊ะยืนไว้ก่อน
ไอ้ฮี
สุดยอดสุดยอด ยืนแล้วน้องสุดยอดว่ะ เฮ้ย
หมดเหรอเย็ดแค่โคตรดูไปไป
ต้องทำ วาดว่ะโคตรเท่ ใครแม่งเนี่ยปลาวงซ้อนกันอยู่วะ
สวยเฮียโดยที่หนึ่งยิง
หน้าประตูหน้าประตูหน้าประตู
หนูอยู่ในต้นไม้พี่ต๊อดพี่ต๊อดพี่ต๊อดอยู่ในต้นไม้
โอ้ย สวยงามแปะหน่อยโต๊ะแปะหน่อย เข้ามาทำไม
บ้าบอมึงไม่เห็น
เข้ามาไหมอ่ะ
เอ้ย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 ทอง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 
พวกกูหรือยังไง
มีอีกนะมีอีกนะสิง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ อ เจ็บมากๆเจ็บมากๆเอ้ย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 มาแล้ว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 
เข้ามาเข้ามาเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
สวยงาม ห้องความตายห้องความตายโอ๊ย สวยงาม ห้องความตายกูบ้อกแล้วห้อง
โอ ยไม่เห็นกู
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเฮียไม่เห็นมึงเห็นแต่กูคนเดียวหรือไงวะพวกมึง
เยอะจังวะ มีลาดมีลาด
ตัวไหนอ่ะ
อุ้ยเจ็บมากเจ็บมากสุดยอดมีตัวดึงตัวเองอยู่
ทุกคนทุกคน
อะไรมีคนดึงตัวเองอยู่
ทุกคนทุกคนอ่ะทุกคนตามก่อน
นี่อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ต้นไม้นี่มันยืนแล้ว
เปลี่ยนเกาะเปลี่ยนเกาะกูเปลี่ยนเกาะกูบิ๋มเปลี่ยนเกาะกู
มัน ยืนอยู่ต้นไม้นี่อยู่ในต้นไม้นี่
<laughs> รู้เปลี่ยนเกาะกูเข้าเลยเข้าเลย
แป๊บนึงดิวะกูขอเปลี่ยนกองก่อน
เร็วๆมันยืนอยู่ในต้นไม้เนี่ยเอาไปไหนแล้ววะ
ให้กูเปลี่ยนกองก่อนมึงใจเย็น
ที่กูบอกคือกูกำลังจะตาย
อะไรอีก
กู
ไม่จบอีกเหรอ
ไม่ได้บอก
ใครพูดอีก
กู
เติมยาวางวางวางชิววางฮี
ไม่ได้บอก นอกจากมันจะยืน
ไม่มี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 กูไม่มีเอาแป๊บนึงเถอะกูไม่เอาละ
ชิว กูมีกูมี กูมี ไปค้นกระเป๋า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นอกจากมันจะยืนอ่ะกูจะตายด้วยไม่ใช่แค่มันยืน
กู
ให้มันยืนไปก่อน
อ้าวเดี๋ยว
ตัวนี้เจ็บหุ่นเจ็บหน้าข้างหลังอ่ะ หันมายิงมาหน่อยก็ได้นะพี่
ก่อแตก
แตก สุดยอด
เออ
ล้มไปดิ
ตอนนี้แค่เจ็บละ
สวย
กลางไม่ทันหรอก
คนมา
โอ้
ไปหลัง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  เฮ้ย
ยังเหรอ
ผู้อยู่รอด
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกมีเวทเจ็บมาก
เฮ้ยวงปิดไอ้เหี้ยเอ้ยวงปิดโอ้ยวงปิด
ไม่โดน
โอ้ยอย่ายิงกูเยอะ ว้าว หนูไล่มัน
โอ้ยใครมันขยันสแกนกูจังวะ
พี่โต๊ด ไอ้ถังขี้อ่ะ
ล้ม
ที่มันเจ็บนะไอ้ถังขี้อ่ะโอเคอันนี้คือถังขี้ปะ
ล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว เฮ้ย
หมด
โหดจังวะ
เฮ้ย
น้องมันโหดจัง
โคตรดุเลย
เอาดิ กูบอกแล้วไม่มีใคร <laughs> ยิงกูถูกทั้งตัว
ยิง <laughs> ยิงตัวปลอม ไอ้เหี้ยนี่ยิงตัวปลอมหมดแม็กเลย
คอแตกคอขาว
ข้างหน้าเจอเลย สวย โดนโดนโดน
อีสัตว์ เฮ้ยบอลมันนี่เอามาตัวเดียว
โคตรแน่น เสียงโคตรแน่น ช่วยแล้ว
ล้มหนึ่ง
หน้าข้างหน้านี่ แตกแตกแตก
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ตลอดแล้วตลอดแล้วคนหนึ่ง
แป๊บนึงครับนึงครับนึงกูถอดเติมก่อน
ดึงตัวเองตบดึงตัวเองอยู่เร็วเร็วเร็ว ไอตัวนี้
เออดึงกูหน่อยดึงกูหน่อย
เดี๋ยว
อะไรมันเอ้ยเดี๋ยว โอ้โห30ก็บอกแล้ว
มีคนมา
เจ็บมาก โอ้ยไอ้เหี้ย รถมีตัวอยู่ข้างใน หลังมึงก็มี เออสวยกูอยู่นี่กูอยู่นี่
อีกตัวหนึ่ง
นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่ สวยงามสวยงาม นี่ไหนนี่ไหน
อุ้ยไอ้เหี้ยจะยิงอุ้ยขอโทษค่ะ
ข้างในข้างใน สวยงามครับ คนใหม่นะซ้ายมือ80 80สวย ให้ยืน
อุ้ยก่อแตก71มาแล้วมาแล้ว
สวยมัน
ก่อแตกไอ้อ้วนก่อแตกไอ้อ้วนก่อแตก ก่อแตกเวก่อแตก
หลบแล้ว
ล้มซะไอ้เวน
นัดเดียวจะหลบแล้วไอ้โต๊ด
นี่เนี่ย
ไอ้มันดึง
ช่วยด้วยช่วยด้วย ก่อแตกทิ้ง กูค่อยตามดีกว่า
ระวังนะ เจ็บตลอดแล้ว ลมแล้วหนึ่ง เฮ้ยสุดยอดว่ะ ตลอดแล้วโต๊ะตลอดแล้วเจ็บเป๊ะตลอดแล้ว
ลวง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  ไอ้เชงกูมองไม่เห็นมึงเลยเนี่ย
เฮ้ยมันเอาแล้ว หลดแล้วเอามันโต๊ะแตะหน่อย ฆ่ามันฆ่ามันให้มันหนี
ทำไมมันห้าวจังวะ
มันเห็นพี่จะเจ็บมากแล้ว
หายไตเวน
มึงบ้าปะเนี่ย
รถเพิ่มมีคนโดดเพิ่มระวัง
เพื่อนมันเพื่อนมันเพื่อนมันก่อแตกก่อแตกก่อแตก
ตลอดแล้วหนึ่ง สวยงามโต๊ด
เห็นด้วยเว้ยขึ้นรถไปไหนวะไอ้เนี่ย
ล่วง
ข้างล่างข้างล่างด้านขวาหล่นแล้วจะหล่นแล้ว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 โอ๊ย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  สวยครับแต่หน่อย
ตีนี้แตกตีนี้แตก
เอาเดี๋ยวเอาตัวเดียวก็ดิชิงลงมาก่อน
ไอ้คุณจะหล่นแล้วไอ้คุณจะหล่นแล้วหล่นแล้วโต๊ะหล่นแล้วหล่นแล้ว
เอาเนี่ยตัวนี้ก็จะเจ็บเออสวยสวยพี่นี่ตัวนี้ตัวนั้นก็เจ็บตัวนั้นก็เจ็บน้องเทนเจ็บพี่สวยพี่
คุณลบ ลบ
หนูเอง
ใครวะเนี่ยหมดยังวะ
ไอ้เหี้ยไม่โดนเลย
สวยจ้า
ไอ้เหี้ยจะตายอยู่แล้ว
ไอ้มีคนเปิดรูมังข้างมีคนเปิดรูมังข้าง คนโคตรเยอะมึง ระวังระวัง
พอแตก โอ้ยไอ้เหี้ยชิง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 ก่อนมันแตกแล้วเข้ามาเลย
เฮ้ยมันอยู่บนห้องมันอยู่บนห้อง
เฮ้ยมันอยู่ข้างบน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะหล่น กูเติมนึง
เติมเลยเติมเลย
รถมีคนอ้อมมานะ
อ้าวเหี้ยนี่ลงมาใกล้ๆ มึงบ้าปะเนี่ย
สวยเติมก่อนเติมก่อนเติมมึงเติมก่อน นำไปก่อนเดี๋ยวมันวิ่ง
เฮ้ยมีคนมา
อะไรเนี่ย จะหล่นแล้ว
ลวงซะอีเวน
เออสวย
มันคงแบบว่าไอ้เฮียไม่ไปทีวะพวกเฮียนี่
จริงเหรอเฝ้าอีกเหรอไม่มีมั้ง
นี่ไง
ไอ้เหี้ยโปไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว
ไม่งดีว่ะ ไอ้พวกเหี้ยนี่ไม่ไปสักที โอ้กูจะเก็บเพื่อน
บอกแล้วไอ้เหี้ย
กอกแกกกแกก ไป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  ลดลดลด สวย
โอ้ยอะไรวะเนี่ยวิ่งอยู่นั่นคือ4-5 ตัวบ้าวะเนี่ย
มาแล้วนะเข้ามานะ
เอาอีกแล้ว
เอา มาอีกแล้วเอื้ออีกแล้ว
แม่งมาประดุดขี้กันหมดเลย
เร็วเร็ว
ตกใจเลยหาเข้าไปเจอแม่งเอาปืนจิ้มหน้ากู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หนึ่งนัดเติมอยู่นะ
เจ็บนะพี่ สะดุดขี้ตายอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ล้มหนึ่ง
สวยป่ะ สัตว์ไม่พักเลย
จะตายตัวหนึ่ง
บอสระวัง หล่นหนึ่งโอเคหมด อ้าว
จะตาย
พี่โตระวังพี่โตระวังฝั่งนั้นมีคนล็อก
เฮ้ยมัน
กูปลาเนี่ยของกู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 
อ้าวเดี๋ยวไม่ใช่
รถถอยมา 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 เยโด
คนถืออะไรอ่ะ
หล่นหนึ่ง โอ้ยกูโดน
เฮ้ยข้างนอก ไอ้เหี้ยไม่โดน
ข้างในล็อกอยู่ข้างในโต๊ะ
ล้มตัวนอกล้ม
กูกำลังขึ้นกูกำลังขึ้น หมดแล้วเออสุดยอด กระสุนกูหมดแล้วถอยเต็มที่หน่อย
ขบวนมาอีกคุณมาอีก
โอเคได้
คุณมาระวังอิ่มระวัง
ไม่อัน
เออเข้าใจเข้าใจ
หนีไปได้เวน
หลังข้างกำแพงข้างกำแพง
วายกูเปลี่ยนเกาะไปแล้ววาย
เออ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก วายไอ้สัตว์ทำมาเป็นเปลี่ยนเกาะไอ้เหี้ยเกาะแตกเกาะแตก
วายเขาด้วย วายเขาด้วย ยิงกับกูเนี่ย โอ้ยมันเจ็บมากโอ้ยเอ้ยยิงกันหน่อยยิงหน่อยเออดึงหน่อยดึงหน่อยโอเคสวย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยค่ะเข้ามาค่ะเข้ามาค่ะเข้ามา
นัดเดียวแตกมีคนโดดขึ้นมา
เข้ามาค่ะเข้ามา
มีคนมีขึ้นมา
แล้วโต๊ด
คานเข้าบ้านมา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 
เข้าไม่ได้
เฮ้ยเข้าไม่ได้
เข้าได้แล้วพี่เข้าได้แล้วมาเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่
เอาแล้วโอ้ยใครยิงหลังกูเนี่ย
ล้มหนึ่ง
โต๊ดหลังเข้า
หลบเข้าไม่ได้ปะโถ
เหี้ยเอ้ยถอยแล้ว
ล้ม ไม่ชุบกันข้างนอกไอ้เหี้ย
ลุกไปดิตัด
สวย
กระสุนหมดแล้ว
ล้มหนึ่ง มือ <laughs> ไม่กล้ามันไม่กล้า มันไม่กล้ามันไม่กล้าไม่กล้า วาย กระโดดยิงด้วยวะอย่างเท่ตะกี้ ซ้ำละซ้ำละ เฮ้ยหลังมาหลังมาไอ้ชิง ตัวเดียวเลย ล้ม มือไหนวะ ต้องขวาก่อน เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย เจอแล้วข้างล่าง พอแตกแล้ว สวยป่ะ อ่า
โอ้โห โหเสียดายไอ้นี่หมด
ไอ้ โอ้ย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 
มีตัวล็อกมีตัวล็อก
ตัวเดียว ไอ้เหี้ยไม่โดนเลยไม่โดนเลยขอโทษค่ะไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยกู
ตายแล้วน้องเทนอ่ะ
มีคนอ้อมหลังบิ๋ม
มาเหอะ ตัวก็มา
ข้างบน
ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่โต๊ะช่วยด้วยกระเป๋าทองกระเป๋าทองช่วยด้วยกระเป๋าทองช่วยด้วย
โอ้ย อ้าว
ทันได้ลากเลย
ขอโทษครับ หายตัว
เฮ้ยโดนไฟโดนไฟ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย มันล้มมันล้มมันล้ม เออตัวสวย ระวังระวัง เสียงเท้าเยอะจังอ่ะ
ข้างบน
เออเห็นพี่เห็น
เฮ้ยข้างบน
เออโคตรโคตรงามเอาว่ะ เออ หลังพี่หลังพี่โต๊ดหลังพี่หลัง
<laughs> เบล มึงเข้าว่า
ไอตัว ที่อะไรวะ
นี่บาดเท้าไปนู้นแล้ว
ตายแล้วอ่ะ หนีเพื่อน อ้าวไปพี่ โอ้ ไม่เป็นไรหรอก มันตายไปตัวหนึ่งมันล้มไปตัวหนึ่งเหลือตัวเดียว
เฮ้ยคอแตกคอแตกคอแตกเยอะเลย
Another enemy down.
มันยังอยู่วะ ใกล้ๆเลยเนี่ย โอ๊ยกูเจ็บกูไปก่อนละเพื่อน แป๊บนึงแป๊บนึงมานี่มานี่มานี่หากูมาหากูคานมาหากู ไอ้เหี้ยสาม ล้ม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 ไปหนึ่งล้มไปหนึ่ง อุ้ย สวย
Only one squad left.